การแข่งขันกอล์ฟ DP World Tour ไทยแลนด์คลาสสิก 2023 ณ สนามอมตะสปริงคันทรีคลับ จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 16-19 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อชิงเงินรางวัลรวม 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 65.8 ล้านบาทค่ะ โดยในวันแรกของการแข่งขันค่ะ โปรช้างธงชัยใจดี สุดยอดโปรชาวไทยวัย 54 ปี เจ้าของแชมป์ DP World Tour 8 สมัย ซึ่งเป็นการกลับมาลงเล่นแข่งขันใน Thailand Classic อีกครั้งในรอบ 7 ปีนับจากปี 2016 ค่ะสำหรับโปรช้างค่ะ ออกรอบร่วมกับกิโดมิกลิยอสซี่จากอิตาลีและจอร์แดนสมิธจากอังกฤษ โดยอดีตมือหนึ่งโปรไทยค่ะ หวดได้ 3 อันเดอร์พาร์ 69 พร้อมทั้งเปิดเผยว่าการเล่นในวันแรกสนุกมาก ในสนามอมตะที่คุ้นเคยดีอยู่แล้ว แม้ว่าจะเริ่มได้ไม่ค่อยดีนัก และมีปัญหาในเรื่องของพัตต์บ้างก็ตาม การออกรอบในช่วงเช้าอากาศค่อนข้างดี แม้จะมีลมแรง ต้องพยายาม control ลูก เพราะตำแหน่งธงค่อนข้างยาก และถือว่าน่าพอใจกับสกอร์ที่ทำได้สำหรับโอกาสที่จะไปถึงตำแหน่งแชมป์นั้นไม่สามารถคาดหวังได้ แต่ทุกอย่างเป็นไปได้หมด